จ้าเพื่อนๆ ตอนนี้ Ammy กะขุดแปลงผักเรียบร้อยเนาะจ้ะเนาะ แล้วจั่งมาปลูกผักกันจ้าพี่น้อง ผักกะเท่าที่เห็นนี่ละจ้า ก็สิมีต้นหัวเฟนเนลเนาะค่ะเนาะ หัวเฟนเนล มื้อนี้ปลูกแบบบ่ใส่ถุงมือเด้อจ้ะเด้อ ปลูกแบบเร่งด่วนเพราะว่าฝนฟ้าสิตก Ammy ฟ้าวจ้ะ อันนี้เป็นบรอกโคลี บ่รู้ว่าสีเหลืองหรือว่าสีม่วงเนาะค่ะเนาะ ก็สิมีสองพันธุ์ อันนี้เห็นยอดสีม่วงค่ะพี่น้อง น่าจะเป็นสีม่วงนั่นล่ะ นี่จั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ บ่รู้ว่าสิออกมาคือในรูปบ่ เดี๋ยวลองเบิ่งจ้ะ ขุดแปลงกันเลยเนาะจ้ะเนาะ แปลงผักแบบง่ายๆ ค่ะ เฮ็ดแบบรวดเร็วเนาะค่ะ รองเท้าก็ใส่รองเท้าธรรมดาค่ะ ปลูกแบบง่ายๆ ฮกค่ะ ฮกผัก แต่ว่าอยากปลูกเนาะจ้ะเนาะ ปลูกสลับกันไปนี่นะจ๊ะ ปล่อยๆ ลงมาเลยพี่น้อง ไม่ฟ้าว ปลูกเป็นอยู่ดอกเนาะ ปลูกกันเลยจ้า ปลูกหัวเฟนเนลข้างในเนาะค่ะเนาะ คันเห็นภาพชัดบ่ชัดก็บ่ว่ากันเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดคลิปแบบบ้านๆ นั่นล่ะจ้ะ เบิ่งค่าฮากเขาค่ะ นี่สิฟ้าวปลูกเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็รอเบิ่งค่ะ ก่อนหน้าหิมะตกสิได้กินบ่ โอ้ย ฝนก็ตกพี่น้อง ผ้าก็ตากอยู่ บ่ทันได้เก็บ ทันบ่เนาะ <laughs> ทั้งอยากปลูกผัก ทั้งอยากไปเก็บผ้าพี่น้อง ปลูกเลยค่ะ เร่งด่วนจ้ะ ได้ยินเสียงฝนบ่พี่น้อง ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเหรอ คือสิบ่ทันพี่น้อง เดี๋ยว Ammy ขอตัวไปเก็บผ้าก่อน แล้วจะมาปลูกกันใหม่เนาะจ้ะเนาะ จ้าเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ฝนเซาตกแล้วเนาะจ้ะ ไปเก็บผ้ามาแล้ว เดี๋ยวมาปลูกผักกันต่อเนาะจ้ะเนาะ แดดก็ออกจักหน่อยจ้ะพี่น้อง อ่ะ ปลูกผัก ปลูกผักจ้า บ่ทันได้แล้วอยู่จ้ะ ปลูกแบบบ่จ๋าเด้อจ้าเด้อ <laughs> เปล่าค่ะ
ปลูกแล้วก็สิรดน้ำจ้ะ สิมาปลูกกะหล่ำ พื้นที่กับพื้นที่น้อยๆ หม่องเก่านี่แหละจ้ะ มีอิหยังก็ปลูกใส่กันเนาะค่ะ เฮ็ดไปโลดจ้ะ ตามภาษาบ้านนอกเฮา บ่ให้มันว่างเนาะค่ะเนาะ อันใดเกิดก็เกิด อันใดบ่เกิดก็หาแนวใหม่มาปลูก เรียบร้อย เหลือกะหล่ำปลีจ้ะ กะหล่ำปลีนี่บ่รู้ว่าสิปลูกจั่งใด ปลูกเป็น มีจักอัน หนึ่ง สอง สาม ปลูกหนึ่ง สอง สาม ปลูกด้านยาว 13 ปลูกสีส้มค่ะ ส้มสามต้น ม่วงสามต้นนะคะเนาะ ใหญ่ก็ใหญ่ บ่ใหญ่ก็ซ่างค่ะ Ammy มักปลูก ปลูกอย่างเดียวจ้ะ ก็สิใส่สีม่วงค่ะ เพื่อความสวยงามนะคะเนาะ บ่ทันได้ขุดอยู่ จะปลูกกันจ้ะ แต่หนอนก็หลายหลายเด้อจ้ะ หนอนมากินใบ สีม่วงจ้ะ นี่ค่ะ รากเขาค่ะ รากเขาเนาะ เดี๋ยวกันหน้าหนาวสิว่า พอสิถูกถั่วปากอ้าจ้ะ ปลูกนี่ก็กินนำบ่ทันหรอกจ้ะ ก็สิให้พ่อปู่แม่ย่า แล้วก็ปันเพื่อนบ้านนะจ๊ะเนาะ คันเขามีดอก ร้อมกัน คันมันมีดอกพร้อมกัน เฮาก็ทยอยกินไปเนาะค่ะเนาะ ดอกออกก่อนก็กิน ปีก่อนปลูกบ่รู้จักต้น ปลูกประมาณหกเจ็ดแปดต้นก็กินบ่ทันนะพี่น้อง ยามมันออก มันออกพร้อมกัน ออกดอกพร้อมกัน ดินก็เป็นดินผสมหินคือเก่าค่ะ แต่ก็ปลูกได้อยู่จ้ะ พอปลูกได้อยู่ สามต้นสุดท้ายค่ะ อันนี้ใต้ฮ่มอันใบกระถิน แต่ว่าหน้าหนาวกระถินก็สิเริ่มเหี่ยวแล้วล่ะ นี่เรียบร้อยจ้า อันนี้ก็ต้นหอมค่ะ ความสุขของคนบ้านๆ นะจ๊ะเนาะ ดีใจ มีความสุขที่ได้ปลูกผักค่ะ ส่วนผลผลิตเป็นเรื่องผลพลอยได้จ้ะ พอดีมา เสียงลมพัด บ่แม่นเสียงคน โอเคจ้ะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งแล้วก็พามาหดน้ำต่อนะจ๊ะเนาะ
จ้าเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ปลูกผักแล้วแล้วเนาะจ้าเนาะ จะมาหดน้ำผักนำกันค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ อาจจะบ่สวยแน่เนาะจ้าเนาะ แต่ว่ากะรอลุ้นนำกันว่าสิได้กินบ่ปีนี้ เบิ่งค่ะ อันนี้ก็ได้สามแถวกับหัวเฟนเนนปีนี้ ปลูกมื้อเดียวกันเลยค่ะ ทางพุ้นกับบักคิกบักเขือคือเก่าค่ะ บักบวบ ผักหลายอย่างจ้ะ ทางพี้กะกุ้ยช่ายค่ะ ออกดอกไปแล้ว นี่แหละค่ะ หยุดเสาร์อาทิตย์กะบ่ได้ออกไปไสค่ะ ขี้คร้านออกไปเนาะ อยู่นำผักนำหญ้ามีความสุขค่ะ แล้วก็บ่รู้สิปลูกอีหยังเพิ่มเนาะจ้ะ ก็รอชมต่อไปเนาะ คันมีอีหยัง Ammy ก็สิอัปเดตให้เบิ่งล่ะจ้ะ คลิปก็ว่าสิเปลี่ยนแนวก็คือสิบ่ได้เปลี่ยนดอกจ้ะ เพราะว่าเขาเอิ้นว่าอีหยัง อีหยังมันก็บ่พร้อมค่ะ ก็เฮ็ดสไตล์บ้านๆ นี่แหละค่ะ เนาะ มีไผเบิ่งก็เบิ่ง บ่มีไผเบิ่งก็บ่เป็นหยังค่ะ ขอให้ได้เฮ็ด เฮ็ดแล้วก็มีความสุขค่ะ เฮ็ดงานไปนำแหน่ มันก็เลยบ่ค่อยมีเวลาจ้ะพี่น้องจ้ะ ทางพี้ก็ต้นใหญ่แล้วจ้ะ อันนั้นก็สามต้นแล้วพี่น้อง สามต้น ผัก อันนี้ก็สามต้นค่ะ ผักกาดเขาเอิ้นอีหยัง คือสิเป็นผักกาดห่อสีเขียวๆ นะจ๊ะ เดี๋ยวรอเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆ พี่น้องที่มาติดตามรับชมให้กำลังใจจ้า สำหรับมื้อนี้ขอตัวไปก่อนค่ะ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า